นี่ผมว่าทำพื้นเรียบแล้วนะ มันยังต้องเด้งต้องเด้ง
ก็ดูรถวิ่งวิ่งติดอ่ะ ไอ้เนี่ยแล้วดูบางคนที่เวลามันมันยุบตัวเห็นปะ
เออ
มันจะยุบแบบห่างแล้วก็แบบไอ้นี่เลยอะเยอะนะ
ต้องเอาทรายมาปู
ล้อมันเล็กไงก็ต้องทำใจเป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า มันจะไม่ใช่
ใกล้ๆดิให้มันชันๆอ่ะ แปะไว้ข้างๆ
มันมันมันพอ คุยดีๆนะเฮ้ย ตัดไปไหนวะ
นี่ไลฟ์สด
ฮะ
ไลฟ์สดอยู่
โทรศัพท์มันแป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว
อ๋อไม่เกี่ยว มันไม่ใส่ที่ลอยก็ได้นะโอ้โหแม่ง คนง่ายนะ
ใจเย็นใจเย็น ไหลลงกลุ่มดีกว่า ช่วงนี้ก็ไอ้นี่น่าดูอะ
ฮะ
คนเข้าในกลุ่มพี่แบบเยอะมากอะ
เออมันมีคนตัวบ่อยมาก
อ่ะ
อุ้ย มินตกใส่หลังคา
อืม สวัสดีครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดกัน กับกลุ่ม RC Suphan-kan Construction นะครับวันนี้เรามาเล่นรถกันที่บ้านช่างถานี่ อ่าเรามาลมเย็นๆสบายๆ อ่าวันนี้ผมเอาคันเบนซ์แดงมานะครับเบนซ์แดงมา ไว้ดินไม่เอาขึ้นหน้ารถดิ เออ
ปิว
อ่ามาแล้วมาแล้วอันนี้ผมเอาคันแดงมานะครับ เออ ผม ถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วย รีโมท เมื่อสิบปีที่แล้ว เอ้นี่งานใครงานใครเห็นเลย <laughs> เอ้ยบอกว่าอย่ามาข้างหน้ามันเลี้ยวไม่ได้ เออ อ่า
ไม่สิขาดแต่ไม่กล้อง
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะได้เห็นตอนในนี้ด้วย ฟาสเข้าให้ เอ่อรบกวนใครเข้ามาดูแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยครับ เสียงเป็นไงครับชัดเจนไหม หรือว่าไม่มีใครอยู่เลย
ไม่เบียร์ฟังว่า
ในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่มพี่พี่ไหลเข้ามาในกลุ่ม อ๋อมีคนเข้ามาดูหนึ่งคนแล้วครับคือช่างถานะครับไม่ใช่ใครอื่นเลยเล่นกันเองดูกันเอง <laughs> นี่ครับวันนี้นะครับ สนามภาพโดยรวมเนี่ยอันนี้สนามโดยรวมเป็นสนามบ่อดินนะครับบ่อดิน ไม่มีทราย ที่ใครสนใจใครว่างนะครับมาเล่นกันได้นะครับที่ บ้านช่างถาอยู่ที่ดอนตูม นะครับอยู่ที่ดอนตูมมาได้เลย อ่าอันนี้รถผมวันนี้เอาคันแดงมานะครับ ฟาสเขาให้ไปก่อน ขอทางตลอดครับ ไม่ค่อยมีใครจะให้ทางเลยต้องกดไปขอทางตลอด ไปแล้ว อ่าภาพชัดไหมครับ ชัดเจนเปลี่ยนเปลี่ยนไหม ไปแล้วครับเล่นด้วยถือกล้องด้วยรู้สึกว่าจะลำบากมากครับ ไม่เห็นรถแล้วรถไปข้างไหน โอ้โห เป็นไง อ้าว ไม่มีใครดูซะแล้ว <laughs> อันนี้รถใครรถใครนี่รถใคร รถใครคันนี้รถใครจำได้ไหม รถพี่ป๊อปรถพี่ป๊อปป๊อปปูล่าหรือเปล่า
มีคว่ำไปหนึ่งครั้ง
อ๋ออันนี้รถเหมืองนะครับรถเหมืองครับรถเหมือง ล้อใหญ่ไปได้ตลอด เอ้ยไม่เห็นรถไม่เห็นรถ